เรื่องเล่าเสือสมิงแห่งป่าคำราม ณ ชายป่าดงดิบอันกว้างใหญ่ ที่ชาวบ้านขนานนามว่า ป่าคำราม เสียงลมที่พัดผ่านหมู่ไม้แห้งนั้น คล้ายเสียงคำรามของสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครเคยได้เห็นตัวจริง ตำนานเล่าขานว่า ในป่าแห่งนี้มีเสือสมิง วิญญาณพยัคฆ์ร้ายที่แฝงเร้นอยู่ในร่างมนุษย์ คอยล่อลวงผู้คนที่โชคร้าย ให้หลงเข้าไปในป่าลึก เพื่อเป็นเหยื่อในคืนเดือนดับ พรานบุญ หนุ่มชาวป่าผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าหวาดกลัว ได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือสมิงมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ด้วยความทะนงในฝีมือ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปในป่าคำราม เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตนเอง เมื่อย่างเท้าลึกเข้าไป เขาพบหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนอยู่กลางป่า ชาวบ้านยิ้มให้ แต่แววตากลับแฝงด้วยความหวาดระแวงบางอย่าง ที่กลางหมู่บ้านนั้นเอง เขาได้พบกับมาลา หญิงสาวรูปงาม ดวงตาคมกริบดังพยัคฆ์ รอยยิ้มของเธอ สั่นสะเทือนหัวใจของพรานบุญในทันที ยามค่ำผู้เฒ่าของหมู่บ้านเตือนเขาด้วยเสียงแผ่วเบา ว่าในป่าแห่งนี้ สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็น โดยเฉพาะในคืนที่จันทร์ลับฟ้า แล้ว คืนเดือนดับก็มาถึง ความมืดกลืนกินทุกสรรพสิ่ง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งหายตัวไป เหลือไว้เพียงรอยเลือด และรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ที่มุ่งสู่ป่าลึก พรานบุญขวาหอกในมือ เดินตามรอยเลือดเข้าสู่ป่าทึบ เสียงหัวใจเต้นแรงในอก ดังประสานกับเสียงลมหายใจของเขาเอง ในที่สุด เขาก็มาถึงถ้ำหลังม่านน้ำตก และที่นั่นมาลายืนอยู่กลางถ้ำ ก่อนร่างของเธอจะค่อยๆเปลี่ยนไป ผิวหนังกลายเป็นลายพาดกลอน ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพัน ร่างของเธอ กลายเป็นเสือสมิง เสือสมิงกระโจนเข้าหาเขาด้วยความดุร้าย พรานบุญต่อสู้สุดชีวิต เสียงคำรามดังสะท้อนก้องทั่วถ้ำ แต่ในแววตาของสัตว์ร้ายนั้น เขากลับเห็น ความเศร้าของมาลา ด้วยหอกเงินจากผู้เฒ่า พรานบุญแทงเข้าสู่หัวใจของเสือสมิง ร่างของมันสะท้าน ก่อนจะกลับคืนเป็นมาลาอีกครั้ง เธอมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย และกระซิบว่า ขอบคุณที่ปลดปล่อยฉัน รุ่งเช้า พรานบุญเดินออกจากป่าคำรามด้วยหัวใจอันหนักอึ่ง เขาพิสูจน์ได้แล้วว่าตำนานเสือสมิงมีจริง แต่สิ่งที่เขาเรียนรู้ คือเบื้องหลังความน่ากลัวนั้น อาจซ่อนโศกนาฏกรรมที่น่าเวทนาเกินกว่าจะลืมเลือน